ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ซื้อมาก็จะมีน้ำอ้อยนะครับ เนาะน้ำอ้อยเนาะ น้ำอ้อยปั่น มีไก่ ต้มไก่เป็นโตเนาะเป็น ตัวดึง นี่จะเป็นขนมหวาน ขนมหวาน ดูหน้าตานะครับ ขนมหวานเนาะ วางไปก่อน เนาะ ขนมหวานอันนี้ สาลีเนาะ คนไทยเอิ้นข้าวโพดเลยเนาะ ขนมหวานข้าวโพดอันนี้เขาเอิ้นน้ำหวานเนาะ น้ำหวานสาลีว่าซั่น เนาะ คนเวียงจันทน์คนลาวเอิ้นเนาะ เอิ้น คนลาวเอิ้นน้ำหวานสาลีเนาะ มีกะทิพร้อมสดๆเลยพุ่นนะใหม่ๆสดๆร้อนเอ้า ต่อไปเลยเมนูของเฮาเนาะ โอ้อันนี้ก็น้ำหวานคือกันเนาะน้ำหวานนี่คือกันอันนี้ก็น้ำหวานคือกันเนาะ เชื่อมกล้วย แล้วก็หมอน้อย เนาะ แยกกะทิมาให้พร้อม มีกะทิเนาะมีกะทิกับไอ้น้ำหวานน้ำเชื่อม นี่เลย ผักดองเนาะ ผักดอง เอิ้นส้มผักเสี้ยนส้มผักเสี้ยนเนาะ อันนี้ก็ เป็นข้าวนะครับ ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสดๆร้อนๆเลยข้าวเหนียวดูก่อน ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวเนาะอันนี้เนาะ ขายเป็นโลเนาะโลละ 10,000 กีบเนาะ ตกประมาณ40 บาทบ่ฮอด40 บาทดอก เนาะ1 โลเนาะ เอาว่ากันต่อไป ครับ อันนี้จะเป็นปลาส้มเนาะ ปลาส้มนี่ก็ตอนละ 12,000 กีบเนาะ 13,000 กีบ 12,000 กีบเนาะตกอยู่ประมาณ40 กว่าบาทเนาะ แต่ว่าคันตอนนี้ค่าเงินเนาะก็สิอยู่บ่ฮอด30 บาทดอกเอ้ยบ่ฮอด40 บาทเนาะประมาณ30 กว่าบาท ซื้อมา3ตอนเนาะเนี่ยรวมกันเลย ครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะปลาส้มเนาะ เขาซื้อมา3ชิ้น3ตอนเนาะ นี่ชิ้นหนึ่ง เนาะ ปลาส้ม ทอดเนาะปลาส้มทอด มาอันนี้มาเบิ่งอันนี้เป็นยำจีนเนาะ ยำจีนยำจีน อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นใบผักกุ้ยช่ายหรือเปล่าเลยนะ เนาะ อันนี้ก็ปีกไก่เนาะ เราก็บ่ฮู้ปานใดดอกเขาก็ได้เนาะ จักอีหยังเป็นอีหยังเนาะมีเห็ด เนาะมีเห็ดนี่ ยำจีนเนาะ ยำจีน คนลาวคน เขามักเนาะเขามักกินอาหารแบบนี้เนาะ มีตุงมีตำมีหยังซี้เนาะ ครับ นี่น้ำอ้อยเรานะครับ อันนี้จอกละ 5,000 กีบเนาะ ก็ประมาณ 20 บาทเนาะ 20 บาท น้ำอ้อยเนาะ น้ำอ้อย อ้อยปั่น หนึ่งจอกหนึ่งแก้วเนาะ 5,000 กีบ ตกประมาณ 20 บาท บ่ฮอด 20 บาทดอก เพราะว่าค่าเงินบาทมันสูงเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งไก่กันเฮาเนาะ ไก่ต้ม ต้มไก่ลาดเนาะ ครับ นี่ครับ นี่เนาะ น้ำต้มไก่เนาะ เขาแถมมาให้ด้วยเนาะ อันนี้เป็นพริกเนาะ พริกผง พริกจ้ำแจ่วเนาะ พริกจ้ำไก่เนาะ นี่ไก่เฮาเป็นโตเลยเพื่อน ซื้อมาเป็นโตเลยเนาะ ไก่ลาดเนาะ โตละ 50,000 60,000 เนาะ 50,000 กีบ ก็ตกอยู่ประมาณ 200 บาทเนาะ เนาะ ต้มไก่เนาะ ไก่ต้มเรียบร้อยเนาะ มีเครื่องนุ่งเครื่องในข้างในด้วยนะครับ ปีกเนาะ ไก่ ต้มไก่ อันนี้แถมน้ำมาด้วยเนาะ อันนี้เราเอามาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเราซื้ออะไรมาบ้างเนาะ ซื้ออะไรมาบ้าง จากตลาดธาตุหลวงเนาะ ตลาดธาตุหลวง ประมาณ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
นี่ครับ แกะออกมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ น้ำต้มไก่เรา น้ำต้มไก่เนาะ อันนี้นี่ไก่เราครับ ต้มไก่ ต้มไก่บ้านเนาะ ต้มไก่ลาดเนาะ คนลาวเอิ้นไก่ลาดเนาะ คนไทยเอิ้นไก่บ้านเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ยำจีนก็มี พริกแจ่ว นี่ปลาส้มนะครับ ส้ม ไก่ ไปตลาดมื้อนี้เฮาก็ได้ไก่มาเนาะ มื้อนี้บ่เฮ็ดกับข้าวเนาะ ในเมื่อที่ว่ามันโควิด เฮาก็เลยบ่เฮ็ด เก็บโตเนาะ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสเนาะ ป้องกันเชื้อโรคติดตัวเองเนี่ยเนาะ เก็บโตเนาะ ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาดเนาะ มารอบที่ 2 แล้วเนาะ โปรดให้ทุกคนเนาะ ดูแลตัวเอง รักษาตัวเองไว้เนาะ ต่างคนต่างดูแลตัวเอง มันก็บ่เกิดเนาะ พยายามอย่าให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองเนาะ มันลำบากเนาะ ยาก ผู้ใดติดผู้ใดเป็นมันก็ยาก คือว่ากันเบิดแหละ โอ้ นี่มีฮอดส้มผักเนาะ บัดนี้เนาะ พี้ ส้มผักเนาะ นี่ข้าวเหนียวเนาะ โอเค ไปกินกันเลยเฮานะ โอเคครับ ครับ ปลาส้มนะครับ อื้อหือ คักคัก มีเครื่องในพร้อมเลย มันพร้อม โอ้ ไตไก่เนาะ อื้อหือ ตับไก่นะครับ จิ้มแจ่ว ผัก ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวทานข้าวกันนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
กด Subscribe เนาะ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ เราลงใหม่ๆ เนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เราลงใหม่ๆ เนาะ ครับ สำหรับเมนูข้าวมื้อเย็นเราวันนี้นะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ